PST Marketing โดยผมดร.ธนาวัฒน์วันนี้นำเสนอผลิตภัณฑ์เครื่องอบผ้าคอมเมอร์เชียลยี่ห้อ LG ขนาด 13 กิโลกรัม เครื่องอบผ้าคอมเมอร์เชียลหรือเรียกว่าเครื่องอบผ้าเชิงพาณิชย์จะมีข้อดีก็คือสามารถอบผ้าได้เร็วกว่าเครื่องอบผ้าที่เป็น home use ผมได้ทดลองอบผ้าโดยใช้ผ้านวม 2-3 ผืนอบผ้าให้แห้งได้ภายใน 30-35 นาทีลูกค้าสามารถที่จะสั่งซื้อเป็นแบบกล่องหยอดเหรียญและสแกน QR code ที่ติดตั้งอยู่ที่ข้างเครื่องก็ได้แต่สำหรับลูกค้าท่านนี้ต้องการใช้เครื่องอบผ้าเชิงพาณิชย์ที่ติดตั้งด้วยกล่อง Built-in กล่อง Built-in ของเรามีความพิเศษตรงที่สามารถสแกนจ่ายด้วย QR code และสามารถสแกนจ่ายได้ถึง 3 ราคาและสามารถที่จะหยอดเหรียญได้อย่างใดอย่างหนึ่งจะหยอดเหรียญก็หยอดได้ทุกเหรียญทั้งเหรียญ1บาท2บาท5บาทและ10บาทคละกันให้ได้ตามราคาที่ต้องการหรือเลือกสแกนจ่ายด้วย QR code และเมื่อหยอดเหรียญครบแล้วหรือสแกนครบแล้วเพียงกดปุ่มสตาร์ทที่หน้าเครื่องเครื่องอบผ้าก็จะเริ่มต้นทำงานลูกค้าสามารถที่จะสั่งซื้อเป็นแบบหยอดเหรียญและสแกน QR code ที่ติดตั้งอยู่ที่ข้างเครื่องก็ได้แต่สำหรับลูกค้าท่านนี้ต้องการใช้เครื่องอบผ้าเชิงพาณิชย์ที่ติดตั้งด้วยกล่อง Built-in กล่อง Built-in ของเรามีความพิเศษตรงที่สามารถสแกนจ่ายด้วย QR code และสามารถสแกนจ่ายได้ถึง 3 ราคาและสามารถที่จะหยอดเหรียญได้อย่างใดอย่างหนึ่งจะหยอดเหรียญก็หยอดได้ทุกเหรียญทั้งเหรียญ1บาท2บาท5บาทและ10บาทคละกันให้ได้ตามราคาที่ต้องการหรือเลือกสแกนจ่ายด้วย QR code และเมื่อหยอดเหรียญครบแล้วหรือสแกนครบแล้วเพียงกดปุ่มสตาร์ทที่หน้าเครื่องเครื่องอบผ้าก็จะเริ่มต้นทำงานอบผ้าให้ท่าน ท่านสามารถที่จะสอบถามรายละเอียดเกี่ยวกับเครื่องอบผ้าที่เป็นเชิงพาณิชย์ซึ่งมีข้อดีต่างๆและสามารถสั่งแบบติดข้างเครื่องหรือเป็นแบบ built-in หรือกระทั่งเป็นแบบที่เป็น tower ที่ติดอยู่ข้างเครื่องแต่ไม่ติดกับเครื่องจะยึดติดอยู่ที่พื้นก็ได้โดยที่ไม่มีการเจาะเครื่องและไม่มีการตัดต่ออุปกรณ์ใดๆภายในเครื่องเป็นเพียงแค่เอาอุปกรณ์เข้าไปเชื่อมต่อกับวงจรภายในเครื่องทำให้เครื่องยังมีสภาพเดิมและประกันยังคงอยู่ครบถ้วนตามเดิมในการตัดสินใจซื้อหรือลงทุนทำธุรกิจเครื่องซักผ้าหยอดเหรียญจำเป็นจะต้องหาข้อมูลในหลายๆด้านและเปรียบเทียบกันก่อนตัดสินใจซื้อเพื่อให้ท่านได้สินค้าที่ดีที่สุดและเหมาะสมที่สุดสำหรับกลุ่มลูกค้าเป้าหมายของท่านผมยินดีให้คำแนะนำและให้คำปรึกษาสนใจหรือต้องการพูดคุยกับผมโทรไปคุยกับผมได้ที่ 0863194950